จะปล่อยให้ฉันเจ็บถึงเมื่อไรเธอจะหวนมา ฉันยังยึดมั่นสัญญาว่าเธอจะมาเคียงข้างกันต่อให้จะต้องเจ็บหรือตายจากไม่อาจรักกัน ฉันจะขออยู่เฝ้ารอไม่ยอมเปลี่ยนผัน เนิ่นนานเท่าไร ฉันจะรอเธอ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มันตายทั้งกลม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มันเป็นผีร้าย
มันจะมาหักคอเรา
ฆ่าคน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มันตายทั้งกลม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มันน่า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มันตายทั้งกลม
มันเป็นผีร้าย
มันฆ่าคน
มันเฮี้ยน มันตายทั้งกลม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เรื่องผีที่พระโขนง มันผีร้ายมันเป็นผีร้าย มันตายทั้งกลม
มันฆ่าคน
ไม่เชื่ออย่าลบไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ตายทั้งกลม
ร้ายที่พระโขนงไม่เชื่ออย่าลบหลู่มันตายทั้งกลม มันเป็นผีร้าย มันเป็นผีร้าย
มันฆ่าคนมันฆ่าคนมันฆ่าคน มันฆ่าคน
ฆ่าคน
อยากนึกถึงเรื่องของฉัน จำไว้ในใจเสมอ
หลวง
ขอบใจจ้ะ
มาทำอะไรแถวนี้
ฉันมาขอยาจากหลวงปู่ไปให้พ่อกับแม่ฉันจ้ะพ่อกับแม่ฉันไม่สบายมากอะ
เธอที่เพิ่งย้ายมาอยู่ตรงบ้านปลายนาใช่ไหม
ใช่จ้ะ ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน จะเดินไปได้ยังไงฝนตกจนทางข้างหน้ามันเป็นโคลนไปหมดแล้ว
แต่ยังไงฉันก็ต้องไปจ้ะพ่อกับแม่ฉันรอยาอยู่อะ
เดี๋ยวฉันพาไปเอง ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่กับหลวงปู่มาตั้งแต่เด็กๆทางแถวนี้ฉันรู้จักดีฉันชื่อมากจ้ะ
ฉันนาคจ้ะ
กระทงจงเป็นพยานข้าจะรักนางเท่านั้น คุ้มครองดูแลป้องกัน ไม่ยอมให้ใครทำร้าย
กระทงเจ้าเอ๋ยคิดดูสิเชื่อได้ไหม
วอนกระทงจงดลใจ ให้น้องนางเชื่อแล้วกัน
กระทงจงเป็นพยานข้าจะขออธิษฐานให้รักมันคงชั่วการอยู่เคียงข้างอย่างที่หวัง
ซื่อสัตย์ปานนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปรผัน
ไม่กี่เดือนเท่านั้นขอลองพิสูจน์กับตา
รักน้องดังน้ำในคลองท่วมหมด
น้ำมีวันลดรักคงจะลดหมดไปสักวัน
จะรักน้องดังฟ้ารักเพียงพระจันทร์
เมฆบางเมื่อใดพระจันทร์ก็คงดับหาย
ยกเมฆออกไป
แต่อย่างไร
ใช้ลมรักเป่า
แค่ลมปากเป่า
รักนานเท่านานขอเจ้าจงดูพี่ไป
รับรองจะดูทุกวัน
กระทงจงเป็นพยานเมื่อครูที่อธิษฐานขอให้เป็นคำสาบานจะรักน้องตราบจนตาย
นี่งานบุญเรื่องตายไม่พูดได้ไหม
งั้นพูดเรื่องเกิดดีไหมให้ลูกเราเป็นพยาน
แหวานมดขึ้นแล้วจ้ะพ่อ มาลำกันเถอะพี่มาเร็วมาเร็วพี่
นาค นาคทองหนูไอ้อีแป้น
กูทำอะไรให้มัน
มันก็ไม่ใช่ความผิดของอีแป้นนะเว้ยถามเมียมึงดีกว่า
เดินยังไงมาชนมึงไอ้แป้นฮะ
แต่ฉันยังไม่ได้ชนเลยนะยาย
ใช่ อีแป้นต่างหากที่ผลักนาคล้มกูเห็นนะเว้ยอีปากปลาร้า
ปากปลาร้าอะไรวะกูแค่ขายปลาร้าเฉยๆเว้ย
เอ้าก็ปลาร้าที่มึงขายเอามาจากปากเน่าๆของมึงนั่นแหละ
แหมปากดีนะนายโองรู้งี้ตอนกูเทาคลอดมึงกูเอาขี้เถ้ายัดปากมึงซะก็ดี
โอ้ยยายถึงยายเอาขี้เถ้ายัดปากมันอ่ะมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกไอเนี่ยอะไรเข้าปากมานะมันก็กินหมดแหละ
ไม่เอาสิเนาะเรามาด้วยกันไงเดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่ากูตะกล้าโอ้ย
เมื่อไหร่ยายจะเลิกหาเรื่องฉันสักทีอะจ๊ะ
จะทำไม
โอ้ยเขาหาเรื่องว่าแล้วชีวิตแล้วมาอาชีพเขานี่หมอต่อแย่
หมอตำแยเว้ย
ใช่ แล้วก็เป็นหมอตำแยที่เจ้าคิดเจ้าแค้นโกรธพี่มากที่ไปอยู่กินกับนาคแทนที่จะอยู่กินกับสร้อยหลานสาวสุดที่รักของแก
เงาะแกพูดอะไร
อ้าวไม่ได้ยินเหรอจ๊ะสร้อย พี่รู้นะจ๊ะว่าสร้อยเสียใจแค่ไหนที่พี่มากไปอยู่กินกับนาค แต่พี่นี่แหละจ้ะที่จะรักษาแผลใจกับสร้อยเอง
ช่วย
อ้าวทำไมอีแป้น แหมจริงๆแล้วอ่ะหน้าตากูกับพี่มากก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะเว้ย ดูสิวะต่างกันตรงไหน
มึงมีเวลาให้กูที่แบก2 วันไหมล่ะ กลับมานี่
ไป
นาคจ๊ะนาคอย่าไปฟังเงาะมันนะจ๊ะฉันเห็นพี่มากเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเท่านั้น ส่วนนาคฉันรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้เจอกันแล้ว นาคสอนฉันทำกับข้าวร้อยมาลัยเย็บผ้าจนใครๆก็ชมว่าฉันฝีมือดีเป็นแม่บ้านแม่เรือนทั้งหมดมันก็เป็นเพราะว่านาค
ไม่จริงหรอกจ้าสร้อยเก่งของสร้อยอยู่แล้ว
นาคดีกับฉันขนาดนี้จะให้ฉันคิดอะไรกับพี่มากได้ไงล่ะจ๊ะ นี่ฉันดีใจกับพี่ด้วยซ้ำที่มีคนดีๆอย่างเพื่อนฉันคอยดูแลอยู่
ขอบใจนะ